ถ้าอยากจะมีรถไฟความเร็วสูงนะคะก็ต้องให้ถนนลูกรังหมดไปก่อนหรือว่าบางคนก็จะจำว่าค่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปนะคะ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จบนะ ผม
ขอประท้วงครับ
ครับ
วันนี้ผมมา ไม่ได้ตั้งใจจะมาประท้วงใคร แต่กราบเรียนท่านประธานครับ ที่พูดมานี้นอกประเด็นเสียหายยกตัวอย่างแต่ละเรื่อง นะครับผมว่า เป็นสส ที่พูดไม่รู้เรื่องที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมา
ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานห้ามไม่รู้กี่ที
ท่านเสรีฮะ
ก็วนกลับมาอยู่ว่าคนอื่นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ท่านเสรีครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ
ประเดี๋ยว คือ
ผมขอประท้วงท่านสวที่พูดไม่รู้ฟังเหมือนกันครับ
เอาอย่างนี้ครับครับไม่ต้องไม่ไม่ต้องประท้วงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอธิบาย
ผมว่าไม่รู้เรื่องทั้งพรรคแล้วมั้งครับเนี่ยท่านประธานครับ
ผมว่าท่านคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องครับ
ครับ
แก่ปูนนี้แล้วครับ
ไปกันใหญ่เลย
ก็พอ มีบิดาท่านก็พอๆกับผมนะครับ
อ๋อบิดาผมตายไปแล้วครับจะตายตามบิดาผมไปหรือเปล่าครับ
ยังไงก็
รีบได้นะครับบิดาผมรอท่านอยู่ฮะ
ข้างในขอนะครับข้างในขอเอาไว้ข้างนอกครับ เอาไว้ข้างนอก ข้างในที่เราต้องอยู่ในกฎเกณฑ์
ผมขอประท้วงครับเพราะผู้ประท้วงประท้วงซ้ำซากและพูดไม่รู้ฟังครับ
ครับไม่เขามี
ผมอายุน้อยกว่าท่านเกือบยี่สิบปีอย่าให้ท่านต้องมาฟังผมสอนเลยครับ
ท่านท่านได้ยินยังครับท่านประธานครับผมประท้วงครับ
ครับ ได้ยินครับได้ยินท่านประท้วง
ผมก็ประท้วงเช่นกันครับท่านประธานท่านได้ยินหรือยังครับ
แล้วก็ประเด็นที่
สิ่งที่ส่วนใหญ่พูดก็มาจากพรรคก้าวไกลนี่แหละครับว่าสวชุดนี้ไม่เกี่ยวพันกับประชาชนไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
สมควรไหมคะที่ประชาชนเขาจะรังเกียจเนี่ยแบบนี้คือคำพูดของผู้ใหญ่เหรอคะท่านประธานบอกแล้วว่าไม่ให้พูดชื่อพรรคก็ยังจะพูดท่านประธานเตือนอะไรแล้วก็ไม่เคารพกฎระเบียบในนี้เป็นตัวอย่างที่เลวค่ะท่านประธาน